อุ้มง่ายพร้อมนะบ่าว
แม่นครับ
ครับผมมันมียุ่มเหลืองแล้วบ่าวเนาะ
อุ้ยแม่นครับ งามครับ
นี่
อุ้ย
ครับนี่ดอกไม้มันเป็นยังบ่าว
แม่นครับอีกดอก
ครับอีกยุ่มหนึงครับ
อุ้ย
งาม
งาม
จะบอกคือกันไหมล่ะ
งาม งามหลายเนาะมาเนาะ
นี่ดอกน้อยก็มีบ่าว
โอ
โอ้
้
ย
ย ดอกงามขนาดเนาะมาเนาะ
ได้เก็บแล้วพี่น้องเห็ดผึ้งนกยูงที่ละ
โอ้นะ มาเด้อคนเอ้ย อุ้ยเครื่องศอกครับ
บ่าว
วัดเบิ่งเบา อุ้ยศอก
พี่โอ้ย
มาเด้อคนเอ้ย
พี่น้องเฮ้ยมา
เอาทีละดอกไปก่อนเนาะ
โอ้ เงี้ยครับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้านาเอื้อยอ้ายพ่อใหญ่แม่ใหญ่สุผู้สุคนครับวันนี้ก็พ้อกับสองบ่าวคือเก่าครับบ่าวต้นครับ
บ่าวพุ่มครับผม
นี่เฮาสิพามาเก็บเห็ดคือเก่าครับพี่น้อง
แม่นครับหมายไหน
นี่เห็ด ไหบ้านน้องเม็กครับพี่น้อง
มันน้องเมฆครับเห็ดกำลังออกหลายครับ
แม่นครับบุณฑริก เห็ดผึ้งแดงกำลังออกครับมา
มาครับผม รอซาบ่ได้ครับ
นี่
คนหลาย
คนก็หลายหลายพี่น้องเอ้ย
นั่นงามครับ งามนะบ่าวเนาะ
แม่นครับผม
เห็ดผึ้งแดงขาเน่าครับ
เห็ดแล้ว
ไปเบ้า
เดี๋ยวนะ
เฮ้ย
นี่หนูหันไปใส่มาเบา
เบ้าอยู่ มาพี่น้องเฝ้าเก็บมันกัน
นี่ครับ
คนหลายครับ
ถึงที่เบ้าทางพี่ก่อน
เฮ้ยละเบ้า แม่นบ่ โอ้ยดอกตะมุตะมิดีขึ้นยังนี่
โอ้ งามเลย
บ่ได้ รอตาบ่ได้ครับคนหลายครับช่วงนี้
ขึ้นครับ
อีกทางใดละเบ้า ทางใดอีก
ทางขึ้นครับ
มาครับทางที่ โอ้ย นี่ครับงามๆครับผม
อ๋อ งามเลยขาก็เข่งใหญ่ๆเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับผม โอ้นะไปอีกเปล่าพี่ข้างในพี่ ไปพี่ข้างใน ดอกยังงามเนาะ
นี่คือนะครับพี่ดอกนึง
โอ้ยขาเป็นขาครับ
เห็นบ่
เห็นไหมครับเอาเลย
สองดอกห่างกันเลย
แม่นบ่
นี่
ขาเป็นขาดอกเป็นดอกครับ
ครับ
โอ้ย
โอ้เป็นโฮมเลยครับ
แม่นครับไปละเบ้า
นี่พี่
กำลังดอกตะมุตะมิครับ ไปละเบ้า ทางไหนอีก
ไปทั้งพุ่นมาทั้งพุ่น
พี่ล่ามมาพี่ครับ
หนึ่งสอง
นั่นคุณว่าดอกตะมุตะมิดอกน้อยๆเอาอยู่บ่
โอ้ดอกซ้ำนี่บ่หน่อยได้บ้าง
แม่นครับ งามแม่นครับ ฝ่าวทำไม่ได้ครับคนหลาย
มาแล้วมาแล้ว
เอาหน่อย
โอ้ นี่นะบ้าว
แบบสำรองเฮียลง นี่
นี่ครับ
เห็นบ่
ไปทั้งพุ่นมาทั้งพุ่น
นี่บ่ เอาดอกหน่อยไว้เนาะน่ะมีดอกหน่อยอยู่ด้วย
แม่นครับผม
นั่นเอาเนี่ย
เอาไว้ซะเบ้า ปลูกไว้ปลูกไว้
ตะมุตะมิครับ
นี่ครับผมนี่
นะ โอ้ยบ้า
หลายแห้ง
แม่นหลายแห้งครับ แต่ว่าดอกมันใหญ่เป็นไหนเนาะบ้าเนาะ
เงินครับผมนี่ดอกน้อยดอกใหญ่ปนกันไปครับพี่น้อง
แม่นครับเขี่ยเบิ่งน้ำเด้อบ่าวเพื่อเขาเหยียบ นี่น้ำนี่นี่แต่มือเบานี่นี่นั่นนั่นเห็นบ่
มา
นั่นน่ะสองดอกนั่นเห็นบ่
ลุกขึ้นนะ โอ้ย
เก็บดีๆบ่าวบ่ต้องสั่นบ่ต้องฟ้าว
อย่าสั่นไม่เลย
โอ้ยฟันให้หยัง
มือสั่นเห็ดหลาย
เก็บเก็บไปตามภาษาเฮานั่นล่ะ
อันเนาะบ่ต้อง
แม่น
กติซาเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ
ตีมือเจ้าของ นี่บ่
พี่ อีกแล้วครับพี่น้อง
งามเนาะบ่าว
โอ้ยดอกนี้หน่อยมันจะลายแต่โอ้ยดอกนี้ไม่เบา
โอ้ ย หัวอยู่ไสโอ้ยหัวบ่มี
เบิ่งดอก พี่น้องหัวก็บ่มี
ครับ
มีแต่ขาครับ
แม่น
โอ้ย
มันเป็นเหงาเป็นเหงาอยู่บ่าว
ปลูกไว้ในเปล่า นะครับ
ไปแล้วบ่าวพี่
หลายแง่พี่น้องเอ้ย
คุณบ่าวใส่ไปพี่นี่บ่
เอ็มบ่มีเบา
ผมเคลียร์เบิ่งดีๆเด้
พุ่นมันออกไปทางหุ่น ด้านไปพุ่นเบาพี่
พี่เต็มนึงครับ ต้องแง้มเบิ่งดีๆเด้อครับระวังเหยียบ
เห็นครับผม
พูนน่ะ ช่วงนี้ก็คนไม่ว่าเนาะบ่าวเนาะ
เงี้ยครับผม
คนหลายครับ
อุ้ยเขาเจ้ามารถแต่ว่าสองปีครับ
คุณบ่าวข้างในดิ แดงจะว่ายเลยครับ พี่บ่าวใช่ล่ะ
พี่เบา พี่ตัวพี่ก่อน
เอาเลย
ครับ
อันมือไหนเขาก็ไปนำเห็ดเนาะ
เนียนครับผมเดี๋ยว
เห็นไหม
มีไม้สิพาไปนำเห็ด
นี่บ่าว
เห็ดเพิ่งเขาเนียนเห็ดเพิ่งเขาครับ
เห็ดพึ่งเขา งามเห็ดผึ้งแดงแล้วเนาะ
เนียนครับผม เห็ดเพิ่งแดงหายากครับ
เดี๋ยวเราบ่าวทางไหนอีก
ไปทางหลังเบาพี่มาพี่เบา
แม่นบ่ โอ้ยอ้อมอุ้มใหญ่เนาะ
เป็นไงไหมครับ
โอ้ยมันออกจังซี่ตัวนี้
เนียนครับผมนั่น
โอ้ยอย่าไปถึงบ่ พูดว่าอย่าเหยียบแน่น
บ่เหยียบบ่เหยียบ
เอาก่อน นะ งามๆนะบ่าวเนาะ
ดอกก็น่ากินเป็นแต่แซ่บได้บ้างนี่
ครับนะ
นี่นั่น พี่น้องเอ้ย
ดอกงาม
คนละรีใจเห็ดอย่างขนาดมันนี่
แม่นครับ ไปใส่อีกบ่า นำไปได้ไงบ่าวพุ่มยางน้ำหนาได้เหยียบบ่ได้
พี่เอามาพี่
แม่นบ่
มาพุ่งงั้นน้ำหนามอะไรนะพี่น้อง
พี่เอาดอกพี่ก่อนย้ายไป
มาพุ่มเหยียบ
ต้องใส่แฟตเนาะบ่าวเฮามาแต่เด็กเนาะ
เมียนครับผม หน่อยหน่อยไม่เบา
ปล่อยไว้ปล่อยไว้มื้ออื่นเฮาค่อยมาเอาบ่าว เดี๋ยวเฮาค่อยมานำ
เมียนครับผม
ข้างหลังบ่าวเด้อระวังเหยียบเด้อ
พี่มา
แม่นข้างหลังบ่าวก็มี เอากระตาไปนำในเปียง
โอ้ นี่คือนะครับ
เดี๋ยวเราครับ
นี่บัวสองเด้อเบา
โอ้เป็นเหงาเป็นเหงาเลยบ่าว
เป็นเงาเป็นเงาเลย
เคลียร์ปลูกไว้นำเด้อบ่าวมื้อเฮาค่อยมาเก็บอีก
เมนครับผม
นี่
สีท่านเขาบ่แล้ว
<laughs> โอ้ย ดอกงามๆซ้ำนะบ่าว
ลองมึงนะบ่าว ซองเบิ่งซอยกันเด้อครับพี่น้อง
ครับ
พี่บ่าว
ใช่ล่ะ
พี่
ดอก
ไหน
เป็นเงาเลยเนาะ
โอ้
โอ้ย แต่ว่าดอกน้อยก็ปกไว้ก็ได้บ่
แม่นครับผมดอกนี้ปลูกไว้อยู่
เอาให้พี่น้องเพิ่นมาเก็บนำ
<laughs> กันมืออื่นบ่าวบ่เห็นดอกเห็ดติแสดงว่าพี่น้องมาเก็บแท้ พี่น้องมาหยาดบ่าวเด้นี่ อุ้ยตุมุติมิตะมุตุมุติมิว่าซั่นตะมุติมิ
ปุ่นบ่าวปุ่นใต้ใบไม้ พี่
ไหนบ่าว
อุ้ย มันจะดอกงามๆครับขาใหญ่ๆพี่เรา
แม่นครับผม เดี๋ยวพี่เหยียบนี่
เฮ้ย
มีแต่พี่ไปเลย
แม่นบ่
แม่น
ที่แสนล่าแม่นบ่
นี่ หน่อยหน่อยแล้วไม่เบา
เอาเกียร์ตัว
ปวดไป อย่าเหยียบเด้อเบาเด้อ
ว่าอย่าเหยียบบ่เลย มันอยู่ใต้ใบไม้แม่ จะอ่อนหลายนะบ่าวเนาะ
ดอก หมูมีว่าเบาเนาะ
โอ้ ยืนก็เต็มที่ครับ
แม่นครับผม
เห็นบ่ดอกตะมุตะมีน้อยๆใต้ใบ
เห็นอยู่ว่ามันบ่น้อยได้เบาเนี่ย
เอาได้อยู่เอา
โอ้ยได้อยู่เด้อ
แม่นครับ
นะ นี่ดอกหนึง
ไป
เหยียบบ้าวเฮา คือออกหลายเนาะบ่าวเนาะ
หลายแห้งเนาะ นี่ล่ะมันสิบูมช่วงนี้ละเบ้า
แม่นครับผม พี่บ่าวพามาพี่บ่าว
นี่ครับพี่น้องนำมากันครับ ไปละเบ้า
พี่ เต็มอยู่พี่บ่าว
แม่นบ่
เห็นบ่ล่ะบ่าว
เห็นอยู่ครับ
ไปบ่เห็นคือสิวางไหนดอกแดงมันนี่
แม่น ดอกแดงมันงามครับ
โอ้ย
บ่ต้องฟ้าวก็ได้บ่าวค่อยๆเก็บเอา แม่น
ย่านพี่น้องว่ามาจนเจ็บสาเนาะ บ่สาเด้อพี่น้อง
บ่สายเร็วเกินไปแล้ว พี่ว่า พี่เราผมเห็นอยู่ดอกหัวสีแดงๆพี่นั่นน่ะ
ใส่เบ้าใส่ ยิบนี่อยู่ปลายตีน
เข็มหม้อ พูดดอกสีแดงครับ ขาเป็นขาเนาะดอกเท่าไหร่
เป็นขาดอกเป็นดอกครับพี่น้อง
พี่น้องอันเห็นกับใส่บอกสองบาวเด้อ
นั่นครับผม
คนทางในคุณบ่าว สีส้มๆแดงๆ
ใส่บ้าง
เห็นอยู่บ่นี่ข้างใน
พี่น้องเห็นเอาปากกาบ้องไว้นะครับเดี๋ยวมื้ออื่นสิมานำนะ
เขามักย่างไก่เก็บเห็ดเด้อสองบ่าว
แม่นครับผม สองบ่าวมักย่างไก่เห็ด
ครับ นี่อุ้มมันของแท้ครับ
อุ้มเห็ด
อุ้ม แม่นอยู่สองดอกครับ แต่ว่าหมูทั้งหน้าบักหลายนึง
แม่นนี่บ่สองเด้อบ่าว
แม่นบ่ครับ
แม่นครับผม
สามดอกครับ
ครับ
ส่งมันละบานครับผม ไปย่างไปกับบ่าวสองคนครับ
ตอนมึงไปกันเด้อครับพี่น้อง
ครับผมใส่บ่าวอีกหมู่นึงอยู่ไส
ข้างพี่เห็นอยู่ดอกเดียวได้บ่
แม่นบ่
แม่น
ไปนำสองบ่าวมาครับผม มันมักออกจังซี่ตรงนี้บ่
โอ้ยคุณว่าคุณ
แม่นอยู่ตะปุตะปิอยู่ครับ
ออกงามอยู่เด้
แม่นครับนั่น
พี่มาพี่บ้า
ครับ
หลายดอกอยู่เด้
นี่ครับ ดอกงามแท้ๆเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับผม หลุดแล้ว
ใช่ล่ะ จังซี่ตัวก็เจ้าเป็นหัวเห็ดเนาะ
แม่น เอามาคู่มือเข้าไปเอาเขาเอิ้นว่าอย่างไรบ้าง
อันมันทางโพด
แม่นบ่
นี่เบ้าดอกแดงๆเบิ่งไปเบิ่งนี่ ใต้ใบไม้ จ้าแน่เบ้าขออภัยเด้อครับพี่น้อง
ครับผม
ครับพี่น้องเห็นเด้อไส
ครับผม
พี่เบ้าใต้
เอาพี่ก่อนเนาะ
แม่น
ใช่ล่ะ
พี่ ท้องเงา
อ๋อ
งามพี่
แต่เรียกว่าเห็นได้บันพี่น้องเลย
นะ
นะครับ
งามเนาะบ่าวเนาะ
ดอกนี่ใหญ่บ่บ้างเอายิ้มให้บ้างได้บ่
หยิบบ่ได้
บ่ครับ
แม่น
นะครับ
ครับ ปาดขาน้ำเด้อบ่าวเด้อ
นี่ครับ
นี่ อีกดอกนึงครับ โอ้สองดอกนี่บ่าว
แม่น หลายดอกอยู่ได้บ่าวอยู่นี่
แม่นบ่ครับ
แม่นบ่าว ดอกนี้คือบ่แดงน้ำมูลอ่ะ
เดี๋ยวมันก็แดงนี่บ่
นี่บ่
นี่ ตะมุตะมิที่ยังนี่
แม่น นั่นท่านเบิดได้บ่าวขุดบ้างพี่
แม่นบ่
เป็นงูอยู่
เป็นงูเป็นตาเล่นบ่แต่ล่ะ
แม่น
นี่ครับ มื้ออื่นมันฮื้อดอกนี้เด้อ
แม่นดอกใหญ่นี่ห่มเดือนเต็มตาเลยครับพี่น้อง
แต่ว่า บ่เหลือให้เราเก็บดอกเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับผม
บ่แม่นบ่ต้องไปเอาดอก
บ่แม่นครับ พูดแล้ว นี่บ่
พูนบ่าวคือจังเห็นอยู่ไส
ใช่
พูนทาง
อ๋อพี่
ครับ
ครับผม
มาครับมา อย่างมานำกันเด้อครับพี่น้องครับ ออกเป็นอุ้มเลยครับ
อุ้มใหญ่พร้อมนะบ่าว
แม่นครับพูนนะ
ครับ
คุณมาใส่
ใช่
นี่ใบไม้ปกอยู่นี่ นะ เปิดกระป๋อเลย งามครับผม
นี่ครับ
นะ
โอ้ยมีเหลืองเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับ อย่างงามครับ
นี่
พูนนะ อุ้ย
เนาะนี่ดอกน้อยมันก็ยังบ่าว
แม่นครับอีกดอกนึงบ่าว เห็นอยู่บ่
โอ้ยดอกนี้แม่
เอาขานั่น
เอาแล้วเนาะบ่าว
ดอก
แซ่บเลยนี่
นี่ ยุ่มเดียวครับผม โอ้ยงามๆครับ
ครับแม่น
กาแฟครับ แซ่บคือกันเนาะบ่าวเนาะ
เก่งแซ่บคือกันครับผม
แม่นครับมีสองดอกครับ
คุณดอกนึงบ่
ใช่หรอ มีสามดอกครับมา ดอกงามๆครับ
เห็นเผิงกำลังออกช่วงนี้เนาะครับเนาะ
แม่นครับอุ้ย
โอ้ดอกน้อยๆมันก็มีบ้าง
แม่นครับนี่บ้าวอีกดอกนึง
เฮ้
นี่
ก็บ่เห็น
บางใบไม้เนี่ยต่างคนต่างมุมมองครับ
ขาเก่านะครับ
แม่นครับ บ่าวอาจจะบ่เห็นเนาะแต่ว่าบ่าวพุ่มเห็น
ของ แม่นอันนั้นดอกบาวพุ่มเห็นบาวต้นก็บ่เห็นครับ
แม่นครับต่างคนต่างมุมมองครับใบไม้ปกใบเดียวนี่ คือเส้นผมบังภูเขาเนาะบ่าวเนาะ
แม่น แม่นดีครับบ่าว
แม่นครับ
ไปครับไป
ออกมาพอห่มไหมครับ
แม่นห่มนี่มีแต่ดอกใหญ่ๆเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับตะปุตะปิดีอย่างนี้ครับ
แม่นครับผม อีกบ่ ดอกกำลังหน่อยๆเลย
แม่นครับกำลังออกมาเนาะ
นี่
จงไว้จงไว้มื้อเนาะค่อยมาเก็บ ค่อยมาตามต่อเนาะ
มื้อ อื่นจงไว้เขาเจ้าเก็บ บ่แม่นจงเฮาสิมาเก็บเด้จงไว้เขาเจ้าเก็บ
แม่นบ่ พี่ครับดอกยางไงครับ
ครับ
นี่นะดอกต้นดอกครับ
ดอกนี้ยังสีเนาะ
แม่นครับ
อยู่ในใจสีดาวนี่
งามแห้ง อุ้ย
นี่
นี่
อยู่ทางใต้
มันอยู่ใต้ใบแสดงเข้ามาเนาะ
เนียน
ใบอันดอกน้อยๆก็ปกไว้บ้างเอา
นี่
พุ่น
อุ้ยดอกเห็นครับเนี่ยอุ้ยขาจัน
ขาเป็นขาครับอุ้ย แม่นครับ
อันนี้ปกไว้นะครับ
งามงาม สองบาวสีย่างย่องไปเด้อครับ
ครับ คอยงานครับพี่น้อง
แม่นครับสามดอกครับ
พี่สี่ดอก
สี่ ดอกนะ
โอ้ยเนี่ย
งามขนาดเนาะ
งามขนาดครับ
ครับนะ เห็ดผึ้งชนิดนี้ที่ขาโกนยังไงเนาะมาเนาะ
ครับ เนียนครับผม
ครับแกงแซ่บหวานอร่อยครับ
แต่แกงแซ่บครับ ยำพุดๆเลย
แม่นครับ
ดอกตันนั่งดอกกระดอกตันได้เปล่า
แม่นครับแต่ละบ้านอีกดอกนึง
พี่บ้าว่าพี่ฟ้าพี่
แม่นบ่ โอ้ยมันมีสามสี่ดอก กำลังออกไม้หุ่มนี่เมื่อวาน
แม่นครับผม
บ่แม่นเมื่อวานเนาะ
มือนั้นเขามากกับท่านเห็นนะบ่าวเนาะ
แม่นมื้อนี้มื้อนี้สิออกลายแถบ
แม่น เดี๋ยวไปพี่น้องมุลจะมาเก็บมาเด้อครับ
<laughs> มาเด้อครับผม
พี่น้อง
มีอีกบ่
อยู่ข้างหลังบ่าวต้นบ่าว
ได้ล่ะ อีกดอกนึงแม่นบ่
แม่นครับผม
โอ้น่ะ
นี่
โอ้ยงวย
ดอกเห็ดไหม
แม่นครับ
นี่บ่
เกือบเป็นย่างไก่นะบ้าเนาะ
นี่ครับผมอยู่ข้างๆหมอเอามองหันได้เปล่า
แม่นครับน่ะ
นี่ครับ
งามขนาดครับ
โอ้ยดอกงามๆเลยครั้บ
โอ ย สุดยอดอีหลีครับ
<laughs> สีแดงมีแต่เห็ดผึ้งแดงแล้วเมาเนาะ
แม่นครับแดงงามๆเลยครับมัน
แมนครับผม
ครับอีกดอกนึงครับ เกือบมันย่างไก่นะบ้าเนาะ
แมนครับผม ครับ งามเลย
งามครับ นี่ครับอีกยุมหนึ่งครับอุ้ย
งาม
งาม
จะบอกคือกันไหมล่ะ
งาม งามหลายเนาะมาเนาะ
นี่ดอกหน่อยก็มีเบา
แม่นปลูกไว้ปลูกไว้บ้าง
มือจะมาเบิ่งเนาะ
แม่นครับนะ อุ้ย
นี่ครับ
ต้องหาได้เบา
แม่นครับผม
มุมไม่นี่มิ
หา
มุมไม่นี่มิ
ผมไม่นี่
นี่ครับออกเป็นอุ้มเป็นอุ้มนะว่าเนาะ
แม่นครับผม
นะ
เสียงคนกระหลายหลายป้าผม
แม่นครับ เราขึ้นกับเจ็บปากแล้วนะบ้า
ครับผมใช่หรือเปล่า
ผมพูด นี่ครับอีกดอกนึงครับ อุ้ย ขางามนะว่าเนาะ
แม่นครับผม
ครับเห็ดทางบุณฑริกขางามแห้งครับ
นี่ครับ
โมเมนต์ด้วยครับอยู่ข้างๆเห็ดตะเบียด้วยครับเนี่ย
อันนี้บ่แม่นครับ
แม่นครับเนี่ย
มีใส่อีกดอกนึงเบ้า
เบิดแล้วว่า
แม่นบ่ครับ
แม่นครับ
ไปครับบ่า
ดอกที่3ครับ
กำลังอุ้ยมีเสือมันเบ้า
แม่นเชื่อมันล่ะ
ไอ้เสือเห็ดครับ
แม่นครับ นี่ครับตะมุตะมิครับผมโอ
นี่ครับผม้
ยงามๆครับ
อุ้ย นี่ครับ
โอ้ขาเป็นขาครับ
โอ้ยดอกแดงครับ
แมนครับ งามมากครับต้นไหลครับ มากมาก
ใส่บ้าใส่
พี่
ใส่ละใส่ละ
พูน เป็นเงาเป็นเงาไปก่ออยู่
นี่บอกเรา
แมนครับ งามๆครับ
นั่น
พูนแล้ว
เฮ้ย
พี่
มีอยู่บ่โอ้เห็นแล้ว
งามอีกแล้วครับ
ดอกน้อยๆมันก็มี
แม่นครับ
เอาไว้ซะเนาะ
แม่นมือมันก็ไงล่ะ
มือมันก็ไง
ครับ ครับอีกตัวนึงครับ
นะครับ
งามครับเนาะ
ดอกนี้
มีอีกบ่
ดอกหน่อยเอาไว้ซะบ่
บ่เอา พออีกแล้วครับยุ่มนึงครับ
เป็นยุมใหญ่แล้วมาเนาะ
แม่นครับ ถ้าเบิ่งเด้อเห็ดแดงออกแล้วเห็ดหยังสิออกบานครับ
แม่นครับผมนะอีกบ่โดนเกินรอครับพี่น้อง
แม่นครับ บ่าวว่าเห็ดละโงกแท้บ่าว
แม่นบ่บ่าว
แม่นครับ นี่ดอกนึงครับงาม
ไหน
โอ้ย
อาชาเห็นเลยดอกนี้
แม่นครับผม
เป็นหมูเลย
เพิ่งกระดงครับดอกนึงงามครับ
นี่ครับมันกำลังสิออกเบา
แม่นครับกำลังออกไหมครับ
แม่นครับผม
นี่ครับอีกอุ้มนึงครับ
ครับ
3ดอกครับงาม
อันนี้เห็ดผึ้งแดง
ขาตำเนาะ
ขาเตี้ย
แม่นครับ งามครับ แดงจะวายเนาะบ้านเนาะ
แม่นครับผม
มีแค่3ดอกครับอุ้ม
แม่น มีแค่สามดอกคนหลายหลายพี่น้องเลย
คนหลายเนาะ ครับอีก2ดอกครับ เขียนบ่พอเนาะบ้านเนาะ
แม่นครับผมครับ
นี่ครับอีกดอกนึงครับ โอ้ย กว่าที่พอเนาะบ้านเนาะ
ครับ แม่นครับผม
นะย่างมาได้สักพักนึงก็พอให้เพิ่งเขาขาคนครับ
แม่นดีตัวเบานะ
แม่นครับขาลายครับ
แม่นครับผม
เขาเอิ้นขาคนเนาะ
แม่นนะ
นี่ครับอีกดอกนึงงามครับกำลังตุ่มนะว่าเนาะ
แม่นกำลังพองงามๆเลยครับพี่น้อง
แม่นครับนะเพิ่งเขามีหลายแบบนะครับเนาะ
แม่นครับผม
มาพอให้เพิ่งอีตันนี่เห็ดเพิ่งตับเต่าครับ
ครับ
นี่ดอกงามนะว่าเนาะ
แม่น
หรือเห็ดเพิ่งเอียงเกาะ
เห็ดผึ้งขาเตี้ย
ขาตำ แม่นครับ นี่ครับที่ดอกงามครับ ครับมันต้องนำได้บ้าง
แม่นครับผมนะ
แม่นพอแล้วครับผม ครับอุ้มนี่เขาก็พออีก3ดอกครับ
ครับผมโอ้ดอกหน่อยก็มีบ้าง
เมียนครับ
มันขึ้นมาแล้ว
บอกเนาะ
แม่นครับผม
นั่นครับ
ครับ
อุ้มนี่พออีก3ดอกครับ
แม่นครับผมมันก็ต้องเริ่มออกบ่บ้าง
แม่นครับออกว่าทัวได้ครับนี่
แม่นครับผม
ดอกที่4ครับ
ครับผมโอ้ยดอกยางงามเลยบ้าง
แม่นครับนะ แดงข้ามครับ
เห็ดผึ้งเหลืองตัวบ้างนะ
แม่นบ่
เห็ดผึ้งเหลือง
แม่นแต่ละเบา
แม่นกำลังดอกงามๆเลย
เป็นสลายครับดอกนึงงามครับ
ดอกงามหนึ่งเบา
นะ
นี่มีดอกนึง
ใช่ล่ะมันกำลังขึ้นไหม
ตุ้มๆเลยนี่ไหม
แม่นครับนะ
นะครับ มีบ่ละเบา
เกี่ยวไม่เบา
มีบ่มีบ่มีบ่
ครับเห็ดผึ้งเขาครับผม
ครับ
แม่นบ่ละเบา
แม่น
แม่นเนาะ
คือจะมาเก็บอยู่บ้านเนาะ
แม่นครับ2ดอกครับ
คือมีหน่อยเนาะเบาเนาะ
แม่นครับ นี่ครับให้ผึ้งเขาดงอีกดอกนึงครับ
เห็ดผึ้งเขา
แม่นบ่
แม่น
ดอกเดียวเนาะว่าเนาะ
แม่นครับผมมีหมดละดอก2ดอกครับ
แม่นครับอีกดอกนึงครับเป็นตุ่มเลยครับผมนี่ดอกเป็นตุ่มงามเลยครับผม
อุ้ยขาเนาะ
แม่นแต่เป็นไงสมอว่านเนาะ
แม่นครับผม
ดอกที่3ครับ
ครับผม มันก็ได้ออกแถวเบา
แม่นครับพี่ครับมอง
ครับ
3 4ดอกครับ งามๆเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับผม
ใหญ่มันผิดเลยครับเอิ้นให้พึ่งขยังเบานี่
เฮ็ดผึ้งเขาเนาะเบา
แม่นบ่
ชาวบ้านได้เบา
แม่นเบิดครับ
นี่ครับนี่
อุ้ยผู้ยามาใจพี่พุ่น
นี่เบาดอกนี้ก่อน
แม่นบ่
เดี๋ยวจะไปพุ่น
ดอกงามๆเลยครับ
ก็มีเสือ
แม่นครับ
ครับ
มาครับมา
ใช่ล่ะแต่ละบ้า
แม่นบ่
อีกไหมหน่อยมัน
บ้าบ่เห็นกำลังงามตัวละบ้านี่โอ้ย
ดีละ
พี่ครับดอกตุ้มๆงามๆครับ
นี่เบาๆนี่
ไปล่ะผู้ว่าผู้
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ครับครับนี่ครับงามเลยครับผม
นี่ครับ
พี่ครับลามมาหัวทีเลยครับผม
นี่ครับดอกงามๆเนาะ
เห็ดผึ้งแดงดอกงามเลยครับ
อุ้ยดอกหน่อยๆ
แม่นครับ
ปลูกไว้ปลูกไว้
นี่ครับ2ดอกครับงามขนาดนี้อุ้ย
โมเมนต์2ดอกหรือเปล่า
แม่น
3ดอกนี่นี่
งามขนาดนั้นว่าเนาะ
งามขนาดครับผม
ก็ได้ตื่นกันครับ
แม่นครับผม
ขาใหญ่ๆดอกใหญ่ๆเลยครับผม
พี่นะครับ
งามเนาะ
งามเลย
เห็ดผึ้งเหลืองอีกดอกนึงครับ
ทางบ้านในแม่นเอิ้นเห็ดผึ้งตองได้เปล่า
แม่นครับมาขอเห็ดผึ้งนกยูง
เห็ดผึ้งนกยูงครับ
ครับ แม่นครับแต่บอกก็บ่ได้เนาะบ้านเนาะ
แม่นครับผมนี่เสือมันเดินแล้ว
แม่นครับเสือมันละ
เสือเห็ดเสือเห็ด
ครับผม <laughs> มื้อนี้ตกลงบ่ได้เด้อต้องเจ็บปาก
พี่มาพี่เปล่า
ได้ล่ะได้ล่ะเปล่า
เดี๋ยวเด้อ
อยู่ไส
นี่มา
กำลังดอกน้อยๆตัวละเบา
นี่ดอกมุ่นนะ
ปล่อยไว้ซะดอกนั้น
นี่อันนี้เอาอยู่
อุ้ยเอาเพิ่นท่านเจ้าเนาะ
มีดอกนึงหนีใส่นอ
ใส่ล่ะ มีอยู่บ่
นี่
อยู่ไสบ่คือบ่เห็น
ที่ใส่ละเบา
พี่
โอ้ย
พี่ดอกงามๆครับ นะ
ครับ
ใส่บ่าวอีกดอกนึงอยู่ไส
โอ้ยอยู่ข้างต้นไม้เบา
พุ่นตัวพุ่นมีบ่
มีอยู่พุ่นก็มี
แปลพุ่นก่อนก็ได้
ออกมาเนาะ
มาครับนำสองบ่าวมาครับ เดี๋ยวสิพาเก็บเห็ดงามๆครับ ได้ล่ะ
อีกเบา
โอ้ย
เดี๋ยวนี้
โอ้
เสือมันก็ยัง
แม่นครับ
โอ้ยกำลังเดินมายัง
นะ
ครับนั่น
กำลังงามๆครับผม ใส่บ่าวอีกดอกนึงใส่
ทางที่ว่า มันเป็นไม้ตรงไม้นะครับ
ครับผม สองบ่าวกับพ่อไว้เนาะจังพาพี่น้องย่างเก็บครับ มันเคลียร์บ่ได้นะบ่าวเนาะ
มันเกี่ยวอะไรได้ครับ
ครับ
กลับมาแล้วครับตำนาน4 คูณ 100งานเก็บเห็ด
ที่ผู้ลอยย่างเก็บเห็ดครับ
ดอกอีกหน่อยมันไม่เบา
แม่นครับ
เอาไว้ปกไว้ พูดงามเลย
ดอกงามขนาดครับ มองนี่อีกสองดอกงามๆครับผม
งามครับผม
โอ
โอ้
้
ย
ย ดอกงามขนาดเนาะบ่าวเนาะ
เนี่ยเก็บเลยพี่น้องเห็ดผึ้งนกยูงที่ละ
พูดนะ มาเลยขอเลย พี่ครับ
ดอกนี้ก็บางเงาเงาแต่มันบ่ตั้งพี่น้องเลยมั้งเนี่ย
สองดอกงาม แม่นครับ แม่น ได้บ่ล่ะบ่าว โอ้ย
โอ้ยหาหมองก่อนเบา
ได้บ่
นี่
แล้ว
ปุดหล่น
บ่เคยเห็นจักเทื่อเนาะบ่าวเนาะ
ที่หรือเปล่า ผมเคยเห็นจักเทือครับ
เทื่อแรกครับที่บ่าวเคยเห็นเนาะ
แม่นครับผม แม่น
นี่ครับมาพ้อพ่อแม่พญาครับป๊าด อุ้ยเครื่องศอกครับ
เบา
วัดเมืองเบา อุ้ยศอก
พี่โอ้ย
มาเด้อคนเอ้ย
พี่น้องเอ้ยมาเด้อคนเลย
เกิดมาเคยเห็นครับ
เกิดมากำลังเห็น
อยู่อีสานเนาะบ่เคยได้เก็บจักเทื่อ
เสียวลงจากไหนแบบโอ้ยมึงไง
โอ้ ที่ทางอีสานบ่มีได้บ่าวแนวนี่
แม่น
ใช่ล่ะบ่าว
พี่
โอ้ยแม่นบ่
แม่น แม่น เห็นบ่เห็นบ่
เห็นอยู่ครับ
โอ้พี่
โอ้เป็นเหงาเป็นเหงาอยู่บ่าว
เป็นเหงาเลย
มันสิออกใหม่บ่บ่าว
บ่แน่นี่
สองดอกงามครับสามดอก
โอ้
จ่านี่จังหน่อยเด้อครับ
ยเนี่ย
อุ้ย รสชาติเป็นแนวใดล่ะบ่าวบ่เคย กินจักเทื่อ
อาซิมมันกันนะเบ้า
บ่เด้อ เอาไปแกงมึงเนาะ
แม่น
อุ้ย
นะครับ
เป็นกระตุกลิ้นมากแล้วครับ
แม่นครับผม
เห็ดผึ้งแดงครับอีกดอกนึงครับ
นี่ครับ
ดอกงามครับ นี่ครับปุ่มเห็ดผึ้งแดงครับ
แม่นครับผม
อยู่ใต้เงาไม้
โอ้ตัวนี้ก็ได้แต่ดอกเนาะ
แม่นครับเอาเบิดแล้วครับเนาะ
เอาเบิดครับ ครับ
งามครับ พี่เบ้าอีกดอกนึง
ไหน
พี่ดอกงามมันบานพี่
โอ้พี่ทั้งพี่
พี่เอาดอกพี่ก่อน งามเลยครับ
จานในจังหน่อยเด้อครับพี่น้อง
ครับเห็ดว่านี่ต้องสร้างนะบ้าเนาะ
พี่ แม่นครับผม
หยาบเปล่าได้เปล่า
นี่ล่ะบ่บาดมือเบาเด้อ
แม่นบ่
ระวังเจ้าของที่มา
นี่ครับ โอ้ย
นี่ครับ
คุณนี่เล่าดอกน้อยๆนี่
เฮ้ย
เอาไปได้นี่
บ่ได้เปล่า
บ่ได้นี่
แม่น
เบิดแล้วเนาะ
เบิดแล้วครับ
อุ้มนี่อีก4ดอกครับ หล่มบางลางลง
นี่ครับ
มาเด้อคนเอ้ยสิมาพอตอนกลับเนาะมาเนาะ
แม่นครับผม หมู่บ้านเขาก็ได้ตอนกลับกันได้บ้างเข้าไปทางหุ่นเนาะ
แม่นครับ นี่ครับกำลังบานแล้วเนาะบ้านเนาะ
ครับ
นะงามครับ หลงทางมาพอเห็ดงามๆครับ
ครับ พี่โอ้ยสองดอกเหมือนกัน
แม่นครับ มันหักเบา
ดอกมันหลุดซื่อ
แม่นครับดอกงามเลยครับ
แม่น
ฝนก็ตกด้วยครับหลงทางก็หลง นี่เบา
เจ๋งๆ เราตามให้เบาก่อนเนี่ย
ดอกงามครับ เอาเพียดอกไปก่อนเนาะ
แม่นครับผม
คือดอกงามครับ
ดอกน้อยๆก็ได้
ไม่ต้องเอาดอก ดอกน้อยไม่ต้องเอาดอก
บ่มืออื่นจำบ่ได้
แม่นอยู่หลงทางก็มา
เอาเบิด
แม่นครับ มาที่ไหน พี่นะโอ้ยสีงามขนาดครับ พี่ครับอีกสองดอกครับ นี่ดอกอีกสองดอกงาม
มันดอกนี้ได้แต่ดอกแล้วคือว่า
แม่นครับ
พี่
ใช่หรอ ตุ่มงามงาม
แม่นครับผม
พี่ครับมาพี่พี่
ไหน
พี่อุ้ยอุ้ยพี่เต็มเลย
เอาเบิดพี่น้องนี่
ครับเก็บจานพี่น้องเนาะ
แม่นครับผม
สีแดงอันข้ามงามขนาดนั้น
แม่นครับผมอีกดอกนึง
แม่นครับอีกดอกนึง
ผลแดงข้ามเนาะ
แม่นครับอย่างไรหลงทางยังมาพอ
แม่นครับผม
นี่อีกบ่
นั่นสีเหยียบเนี่ยหรือเปล่า
ใช่หรอ
อันนี้มันดอกน้อยไหม
ไม่ต้องเอาดอกพี่
เอาดอกนี่
ดอกสีงามครับ
โอ้ย
โอ้ย
นี่ครับ
สีหัวทางพี่บ่
นี่
แม่นบ่เกือบมันเหยียบมาป่ะเนาะ
แมนว่าดอกน้อยไหม
หวายแห้ง
โอ้ยสินอนอยู่นี่บ่ได้มาแรง
โอ้ยอย่าเถาะพุ่งกี่หามพี่ครับมาทางพี่ครับ
ไหนบ้าง
ผู้ดอกแดงจะวายเลย
ไหน
พี่
อ๋อพี่
แม่นครับ แดงงามขนาดนั้นบ้านเนาะแต่ว่าดอกน้อยเอาไว้บ่ต้องเอาดอก
นี่เอาเนาะโอ้ยจ้ะ
บ่ไหวเนาะ
พูดทางพูดก็มีอีกบ้าง
แม่นบ่ครับ
แม่น
นี่ครับอีกสองดอกงามครับครับ งามขนาดนี่ครับดอกที่สองขาเป็นขาเนาะบ้านเนาะ
ดอก หาบ่ได้ครับ
แม่นครับ
เอาแต่ดอก
นี่ครับมีผึ่งนุ่งๆอีกดอกนึงครับ
พี่นะครับพี่น้อง
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยสมคำลำลืออยู่ดีครับ
แม่นครับ
ดอกยาว
อีหลีครับพี่บอกว่า
ครับนะอ้าวครับหลังจากฝนเอียนแล้วครับผม สองบ่าวก็สิมาสรุปเห็ดให้เบิ่งครับผม
นี่ครับ
ว่าได้เห็ดหยังเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับผมผลงานเฮาครับบ่าว
ครับมีเห็ดหยังแหน่บ่าว
หลายๆคือเห็ดผึ้งแดงครับนี่
แม่นครับ
แล้วก็รองมากับเห็ดผึ้งนกยูงครับ
ครับ
แล้วก็เห็ดผึ้งลิ้นหมาน้อยๆครับ
ครับผม
แม่นครับผมนี่แหละครับผลงานเฮาครับ
เกือบครึ่งตาอยู่เนาะบ่าวเนาะ
เครื่องตาอยู่ครับหนักๆบ่าว
แม่นครับเพราะว่ามันเป็นดอกตูม
มันมีแต่ดอก แม่นมีแต่ดอกตูมครับ
มื้อนี้สองเฮาก็หมานครับ
แม่นครับผม
สองบ่าวก็หมานครับผม
ครับ
อ้าว
เอาละครับพี่น้องครับมื้อนี้สองบ่าวเดี๋ยวขอตัวลากลับบ้านก่อนนะครับ
ครับผม
สำหรับมื้อนี้บ่าวต้นกับบ่าวพุ่มก็บ่มีหยังหลายครับนอกจากคำว่าต้องขอบคุณพี่น้องหลายๆครับพี่น้องครับ
ขอบ แม่นครับ
ที่มาติดตามสองบ่าวครับ
ครับ
เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้สองบ่าวที่ให้หาเห็ดให้พี่น้องเบิ่งครับพี่น้อง
ครับผม
ครับผม เอาละครับ มื้อนี้สองบ่าวขอตัวลากลับไปก่อนนะครับพี่น้องครับไว้พบกันคลิปหน้าครับสำหรับมื้อนี้บ่าวต้นก็สวัสดีครับ
<laughs> ครับขอบคุณกับสวัสดีครับผม
ไปครับผม
ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อครับ เอาพุ่มกับบ่าวต้นครับพี่น้องหลายๆเด้อครับผม
ครับบ่าวต้นครับพี่น้องด้วยครับ
ครับผมบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับผม